สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้ก็เจอกันในคลิปแบบ Random กับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะ มาจ้าวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะนำมาเล่นกับทุกๆคนนะคะ เราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่ว่า จริงๆแม่หมอเริ่มคิดหัวข้อไม่ออกแล้วนะว่าจะเอาหัวข้ออะไรดีถ้าใครเนี่ยนะคะ อยากแบบเสนอนะเสนอแม่หมอได้นะคะคอมเมนต์บอกได้นะอยากจะให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรนะคะ สามารถบอกได้เลยนะเดี๋ยวแม่หมอก็จะจัดให้เลยค่ะจะทำให้นะอ่ะเรามาเล่นหัวข้อนี้กันดีกว่านะคะกับหัวข้อที่ว่าความรู้สึกของเขาครั้งแรกนะคะตอนที่ได้พบคุณ VS หลังจากที่เขาเนี่ยนะคะได้รู้จักคุณแล้วนะคะความรู้สึกจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันไปประมาณไหนอะไรยังไงนะคะมาค่ะวันนี้นะคะก็จะรอมาเปิดพลังงานของเขาคนนั้นดูกันดีกว่านะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะแล้วส่งพลังงานมาให้แม่หมอมาให้ไพ่ได้เลยนะ ใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะทักมาหาแม่หมอกันได้นะคะมาสอบถามรายละเอียดได้นะตอนนี้นะคะมีการ สมัครดูแบบรายเดือนแล้วนะคะ จะรายละเอียดนะคะเป็นยังไงเนาะแบบรายเดือนก็ใครอยากรู้หรือว่าสนใจจะสมัครนะคะก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ได้เลยจ้า อ่ะอันนี้คือความรู้สึกครั้งแรกก่อนนะคะความรู้สึกครั้งแรกนะคะที่เขาได้เจอคุณโอ้โห คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากแล้วก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในชีวิตมากๆเลย เป็นคนที่ ดูก็ดูมีเสน่ห์ดูนะดู friendly ดีดู friendly ดูพูดแล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายอะไรแบบนี้เนาะสามารถพูดคุยให้คำปรึกษาอะไร ใครๆได้อะไรแบบนี้นะคะดูมีความเป็นผู้นำดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ยโอเคดูสวยดูดีดูแบบว่า แต่เขาอาจจะมองว่าเราจะ มีเขาเรียกอะไรมีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างเหมือนแบบ เชิดเชิดหน่อยอะไรเงี้ยเชิดเชิดเลิศหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าคนที่เข้ามาดูถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะก็จะดูเหมือนแบบดูมาดเหมือนกับแบบว่าหยิงหยิงหน่อยอะไรเงี้ยหยิงหยิงเชิดเชิดหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็ ถ้าเกิดว่ากับคนที่รู้จักหรืออะไรเงี้ยคุณจะดูเป็นคนที่ friendly ดูพูดดีคุยดีอะไรแบบนี้ เหมือนกันอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเขา ถ้าเป็นผู้ชายก็อารมณ์คล้ายๆกันถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชายนะคะอารมณ์คล้ายๆกันอารมณ์ดูแบบว่า ดูเหมือนแบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกแนวดูแบบ แบบสง่าผ่าเผยอะไรแบบนี้เหรอดูบุคลิกที่เหมือนแบบ ถ้าไม่รู้จักกับใครก็จะออกแนวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเงียบเงียบเงียบไม่ค่อยพูดหรืออะไรกับใครแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้ชายถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชายนะคะก็แต่ว่าคือใดๆก็คือแน่นอนภายนอกดูดีแต่งตัวดูดีดูสะอาดสะอ้านอะไรแบบนี้นะคะคนที่เข้ามารับชม Random นี่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างไม่ผอมมากนะแม่หมอว่าไม่ผอมมาก รูปร่างสมส่วนอะไรอย่างเงี้ยอบอวบมีเนื้อมีหนังหน่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะมองว่าดูมีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ยดูมีน้ำมีนวลดูดีอะไรอย่างเงี้ยสะอาดสะอ้านเนี่ยแหละค่ะอันเนี้ยคือความรู้สึกครั้งแรกเลยที่เขานะคะได้เจอคุณได้พบคุณ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ดีกว่าว่าแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยนะคะได้รู้จักคุณแหละ หลังจากที่เขาได้รู้จักกันแล้วนะคะเขามองว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนแม่หมอก็ขออีก5ใบจ้า หลังจากที่เขานะคะได้รู้จักคุณแล้วเขามองคุณเป็นแบบไหน เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้รู้จักเราแล้วระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคว้าวมี6ถ้วยนะคะมี10ถ้วยเนาะ มี The World มี1ไม้นะคะโอ้แม่หมอเปิดเกินนะไม่เป็นไรเนาะ ไหนๆก็เปิดเกินมาแล้วอ่านเลยก็ได้นะคะเป็นใบที่6ใบที่6เป็น5ดาบ แล้วก็มี King of Wands นะคะโอเคแม่หมอมีความรู้สึกว่าใต้สำรับนะคะเป็น1ถ้วยพอเขาได้รู้จักคุณระดับหนึ่งแล้ว แน่นอนเลยเขามองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่คบได้คนหนึ่ง คือมันจะแตกต่างไปตรงครั้งแรกนะคะที่เขามองเราว่าเราอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนวางมาดอะไรอย่างนี้เนาะวางมาดวางอะไรแต่พอได้คุยพอได้รู้จักจริงๆแล้วดูเราเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะดูเราเป็นตัวของตัวเองมากคือจริงๆมันอาจจะไม่ต่างจากความรู้สึกครั้งแรกที่เขาได้พบเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะมีความที่ เป็นกันเองนะก็เนื่องด้วยที่ว่าเรากับเขาอาจจะได้พูดคุยกันแล้วรู้จักกันแล้วระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่น่าคบนะโอเคซึ่งครั้งแรกที่เขามองคุณนะเขาก็ไม่ได้มองคุณแย่อยู่แล้วนะเขาไม่ได้มองคุณแย่แล้วเพียงแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าเราอาจจะดูเหมือนวางมาดวางฟอร์มอะไรเงี้ยเป็นนิดนึงแต่ว่ากับคนรู้จักแล้วเราก็ดู friendly ดูคุยซึ่งก็จริงๆจริงๆค่ะอ่านไม่ต่างกันมากจากครั้งแรกที่เจอเราพอเขาได้มาพูดคุยได้รู้จักกับเราเขารู้สึกว่าเราดูจริงใจเราดูจริงใจดูเหมือนกับแบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาอ่ะ จะระบายอะไรกับคุณอย่างเงี้ยหรือเอาความลับอะไรของใครมาบอกเนี่ยคือหมายถึงว่านินทาสมมุตินินทาคนคนนี้ให้ฟังก็ไม่เชิงนินทาหรอกแต่เหมือนแบบว่าตัดพ้อคนคนนี้ให้เราฟังอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบกล้าพูดกับเราอะโดยที่ว่าไม่กลัวว่าเราจะเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ยหรือว่าเล่าให้คนที่เขา มาว่าอย่างเงี้ยฟัง ก็จะกล้าพูดคุยกล้าอะไรกับเราอะไรแบบนี้เนาะ มีก็คุณก็ยังดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในสายตาของเขาอยู่ดีอะไรอย่างนี้นะแต่คุณอ่ะดูเป็นคนไม่ยอมคนมีสิ่งหนึ่งอ่ะที่เขารู้สึกเพิ่มขึ้นมาก็คือคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยยอมคน ถ้าเกิดมีใครมาหาเรื่องสมมุติมาหาเรื่องหรือว่ามาทำให้เราไม่พอใจอะไรเงี้ยหรือแบบว่า เริ่มล้ำเส้นอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจคุณเอาเลยคุณก็แบบโอ้โห พร้อมที่จะแบบว่า พร้อมเขาเรียกเลยนะพร้อมที่จะ แบบเข้าไปฟาดฟันเลยไม่กลัวเลยอะไรอย่างเงี้ยเธอร้ายมาฉันก็ร้ายกลับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะคุณจะแอบมีนิสัยที่ไม่ค่อยยอมคนอันเนี้ยโผล่เข้ามาปรากฏขึ้นในความคิดเขาอีกเรื่องนึง ซึ่งแม่หมอว่าถ้าถามว่าต่างไหมนะมันอาจจะไม่ต่างจากเดิมมากแต่สิ่งที่ต่างไปเปลี่ยนไปนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะสนิทใจกับเรามากขึ้นเขารู้สึกว่า รู้สึกว่า มีความเขาเรียกอะไรแน่นแฟ้นอะไรเงี้ยเราแน่นแฟ้นในความรู้สึกอะไรแบบนี้กับเรามากขึ้นรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนคนที่แบบสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยเหมือนไว้ใจเหมือนอะไรแบบนี้กับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคุณคือเขามองทีแรกเขามองว่าเราวางฟอร์มแต่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่วางฟอร์มขนาดนั้นไงต้องได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราจริงๆถึงจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเราโอเคค่ะก็รู้สึกโอเคเลยเป็นคนที่ เขาแอบมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรคล้ายๆกับ เพื่อนเก่าหรือคนในครอบครัวอะไรเขาแบบนี้คนนึงด้วยนะ มีนิสัยอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับคนที่เขาเคยรู้จักอะไรแบบนี้เขาก็เลยเหมือนค่อนข้างมีความถูกชะตาอะไรแบบนี้ขึ้นมานิดนึงส่วนเล็กๆตรงนี้ก็มีเกี่ยวด้วยเช่นกันที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจอะไรคุณอาจจะไปมีนิสัยอะไรที่มันคล้ายๆกับคนในครอบครัวคล้ายๆกับเพื่อนเก่าเขาอะไรแบบนี้เขาก็เลยเหมือนแบบ คุยกับเธอแล้วก็สบายใจดีนะโอเคเธอเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly มีความจริงใจกับคนอะไรแบบนี้เราสามารถไว้ใจได้ระดับหนึ่งไว้ใจได้ระดับหนึ่งอะไรแบบนี้เหมือนกันเป็นคนที่มั่นคงทางด้านความคิดและอารมณ์อะไรแบบนี้นิดนึงเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำสูง ซึ่งตรงนี้มันอ่านไม่ต่างอะไรจากครั้งแรกที่เขาเจอเรามากครั้งแรกที่เขาเจอเราเขาก็มองว่าเราค่อนข้างดูเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่และมีความเป็นผู้นำแต่พอได้รู้จักจริงๆก็จริงๆเธอก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะโอเคแล้วนี่นะคะก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยนะคะรู้สึกนั่นเองค่ะครั้งแรกที่เขาได้เจอคุณนะคะกับหลังจากที่เขาเนี่ยนะคะได้รู้จักกับคุณแล้วนั่นเองจ้าก็มองว่าก็ไม่ได้มองว่าเราดูแย่อะไรมากไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะคล้ายๆกันนั่นแหละต่างก็คงไม่ต่างกันมากอะไรอย่างนี้นะคะแค่อาจจะรู้สึกว่า ได้กระชับความสัมพันธ์กับเรามากขึ้นรู้จักเรามากขึ้นมาแค่นั้นยิ่งรู้จักยิ่งรู้สึกว่าเราก็จริงใจดีนะอะไรแบบนี้ค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับชาว Random